สวัสดีครับ ผมน็อตจาก N U T นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว Automatic Grease Lubricator หรือที่เรียกกันง่ายๆก็คือกระปุกอัดจาระบีอัตโนมัติ แต่ว่ารุ่นที่จะมาแนะนำในวันนี้จะเป็นรุ่นที่ refill ได้หรือเติมได้นั่นเอง สินค้ายี่ห้อ YOUYEE นะครับ มี สอง ขนาดด้วยกัน ขนาดเล็กเนี่ยจุจาระบีได้ ห้าสิบแปด กรัมนะครับ ส่วนตัวรุ่นใหญ่จุได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม เดี๋ยวตอนที่สาธิตเดี๋ยวผมขอสาธิตกับตัวใหญ่นะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ โอเค อย่างแรกเดี๋ยวผมถอดปลอกออกให้ก่อน วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะอัดจาระบีเข้ามาตรงจุดนี้ได้เลย พออัดเข้ามาตามหัวอัดจาระบีนี้นะครับ จาระบีก็จะถูกดันขึ้นมา ตัวจระตัวสปริงก็จะหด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 ขึ้น จาระบีที่สามารถใช้กับตัวนี้ได้ มีเบอร์ศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง ส่วนเบอร์สามใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องผสมน้ำมันเครื่องสักเล็กน้อยเพื่อให้ตัวจาระบีเหลวขึ้น เติมขึ้นมาจนถึงเส้นขีดสีแดงนี้ แต่ก่อนที่จะเติมเนี่ยขอให้ทุกคนปิดวาล์วไว้ก่อน หลักการทำงานง่ายมากๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนั่นก็คือมีวาล์วแล้วก็มีสปริงที่จะดันจาระบีออกไปแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตอนเติมเราก็ปิดวาล์วไว้เพื่อกันจาระบีไหลออกมา เมื่อเราพร้อมที่จะใช้งานผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นว่าเราต้องการที่จะเสียบเข้ากับตัว housing ของตุ๊กตานะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวอะแดปเตอร์ลักษณะอย่างนี้หมุนเข้ามาตรงปลายนะครับ แล้วก็สามารถประกอบเข้ากับตัว housing ได้เลย ถ้าต้องการตัวปลายที่เล็กกว่านี้นะครับ ทางเราก็มีจำหน่ายด้วยเหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นพออัดจาระบีขึ้นมาเสร็จเรียบร้อย วิธีการตั้งวาล์วอย่างนี้ ตัววาล์วจริงๆก็คือตัวปิดเปิดมีแค่ตัวปุ่มนี้เท่านั้น แต่หัวน็อตข้างๆเนี่ยเป็นแค่ตัวล็อกนะครับ เพื่อให้วาล์วอยู่กับที่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่า เอ่อ เราจะอัดจาระบีเบอร์ศูนย์ ถ้าตามคู่มือนะครับ คู่มือแนะนำว่าให้เราหมุนวาล์วเนี่ยก่อนที่จะเริ่มใช้งานเนี่ยสักหนึ่งรอบครึ่งก็พอ เนื่องจากว่าจาระบีค่อนข้างเหลว เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดรูใหญ่จนเกินไป พอเราหมุนหนึ่ง หนึ่งรอบครึ่งปุ๊บ เราก็สามารถล็อกตรงจุดนี้ได้เลย ตอนนี้วาล์วก็จะอยู่กับที่ละ ไม่ไปไหนนะครับ ถ้าเป็นจาระบีเบอร์สองล่ะ เราควรที่จะหมุนวาล์วสักกี่รอบดี ถ้าตามคู่มือก็เหมือนกันก็คืออยู่ที่ สามถึงห้า รอบ อ่า เดี๋ยวผมลองทำให้ดู สมมุติเราหมุนไป อันนี้หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ อ่า สักสี่รอบแล้วกันนะครับ ในการที่เราหมุนรอบมากขึ้นเนี่ย หมายความว่าตัววาล์วข้างในก็จะเปิดมากขึ้น เพื่อให้อัตราการไหลของจาระบีเนี่ยได้เยอะขึ้นไปด้วย หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนมากมาย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราถึงหน้างานแล้วเรารู้สึกว่าอัตราการไหลของจาระบีเนี่ยอาจจะเยอะไปเร็วไป เราก็สามารถที่จะปรับการตั้งค่าจากตัววาล์วนี้ได้เลย ส่วนโดยภาพรวมของผลิตภัณฑ์ผมค่อนข้างเห็นว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความแข็งแรงทนทานใช้ได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตัวฝาครอบตัวนี้เนี่ยทำจากโพลีคาร์บอเนตไม่ใช่พลาสติกนะครับ ก็มีคุณสมบัติในการกันการกระแทก แล้วก็กันสิ่งแปลกปลอมเข้ามาด้านใน ลองดูนะครับ อันนี้คือผมบีบเต็มที่เลย อันนี้ออกแรงจริงๆเลยนะครับ ไม่ไม่แตกไม่อะไร ถ้าเกิดเราเคาะลงไปแรงๆที่พื้น หรือที่โดนอะไรกระทบก็ตามไม่มีรอยขีดข่วนเหมือนกัน ตัวฐานก็ทำมาจากตัวอลูมิเนียม ซึ่งค่อนข้างจะแข็งแรง และก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับที่ที่อยากจะให้ดูที่แตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆที่ผมเคยเจอมาก็คือตัวสปริงด้านใน จะสังเกตว่าสปริงตัวนี้เนี่ยมี สอง เส้นอยู่ด้านใน ข้อดีคือ หนึ่ง แรงอัดก็จะดีขึ้น ข้อที่ สอง ก็คือเวลาที่อัดลงไปแล้วเนี่ยความบาลานซ์ในการอัดเนี่ยก็จะดีกว่าเดิม สปริงทั้ง สอง เส้นนี้ทำมาจากเยอรมันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการใช้ในอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็นห้องเย็นหรือในอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ไม่มีปัญหา โดยภาพรวมก็ประมาณนี้ ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืม subscribe กับ N U T Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ